สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมา ขายของกันอีกนะคะ เนื่องจากขายของไม่ออกเลย ก็จะมาลดราคาของกันนะคะ ของก็จะมี 2 คู่ที่จะลดราคาซื้อเป็นคู่เนาะก็เดี๋ยวไปดูคู่แรกกัน คู่แรกนะคะนี่ค่ะ ราคา ตามจริงมา109 บาทลดเหลือ 99 บาทถูกสุดๆ ถูกมากเลย ถ้าใครไม่ซื้อเป็นคู่ก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็49 บาท นี่ก็ 60 บาท นะคะ ก็สนใจไลน์นะกลับไปดูคู่ที่2กัน นี่นะคะคือคู่ที่2นะก็ราคา880 บาทนะคะ ลดเหลือ 169 บาทนะคะ ถูกสุดๆ ถ้าซื้อแยกก็ 60 120 เนาะ ทีนี้กันค่ะ บ๊ายบาย